ขออนุญาตรายงานตัวครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับผมที่บนดาดฟ้านะครับ ผมมั่นใจว่าหลายๆคนคงไม่เคยขึ้นมาบนดาดฟ้าแห่งนี้ ผมอยู่บน นะครับ บนดาดฟ้าของมัสยิดมำบังนะครับมัสยิดกลางของจังหวัดสตูลเรา วันนี้ผมจะพาทุกๆคนมาดูบรรยากาศนะครับแล้วก็ ไขความลับอีกหลายๆอย่างนั่นก็คืออยากจะพาทุกคนนะครับไปดูห้องใต้ดินว่าเขามีอะไรบ้าง พาไปเจอนะครับกับนาฬิกาหอนาฬิกาเก่าที่เขาเก็บเอาไว้นะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวหวายเฉียมจะพาเราไปดู นะครับว่าด้านล่างเนี่ยนาฬิกาเก่าเก็บเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับส่วนด้านบนนี้นะครับสวยงามมาก สามารถที่จะมองเห็นได้หลายๆจุดเลยยิ่งขึ้นไปด้านบนสุดนู้นนะครับ บนด้านบนนู้นเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับถึงบรรยากาศด้านบนว่าเป็นยังไงเขาบอกว่ามองเห็นเกาะยาวด้วยนะครับเกาะยาวสตูลบ้านเรานี่แหละ ก็ เก็บมาฝากกันนะครับสำหรับใครสนใจนะครับอยากที่จะขึ้นมาบนดาดฟ้าในวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 นะครับในงานย้อนวันวานเมืองเก่าสตูลนะครับทุกคนก็สามารถที่จะมาได้เขาจะเปิดนะครับให้ชมของเก่าด้วยนะครับท่านก็สามารถที่มาประสานได้ทางมัสยิดนะครับเขาจะจัดให้ ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในแต่ละจุดนะครับให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้เราได้วาเข็มนะครับมาเล่าเรื่องราวเก่าๆให้เราฟังว่ามัสยิดมำบังเนี่ยมีอะไรมีบรรยากาศดีๆยังไงนะครับแล้วก็มาเล่าให้เราฟังว่าหอนาฬิกาแรกๆเนี่ยเขาตั้งที่ไหนทำไมเขาต้องย้ายทำไมเขาต้องโยกออกด้วยเหตุผลประการใดเดี๋ยวตามไปฟังกันดูครับ ครับวาเข็มช่วยเล่าที่ตั้งหอนาฬิกาแต่เล็กให้ที่ว่าอยู่ตรงไหนบริเวณไหน
หอนาฬิกาอยู่หลังปลายนี่เลย
หลังไปอันไหนปลายมัสยิดเนี่ย
หลังปลายมัสยิดนะอยู่หลังอยู่บริเวณนี้
อ๋อหลังปลายมัสยิดนั่นเนาะ
ครับ
ถึงที่นี่เทมาที่ไปมันพันผือเขาถึงหรือออกเสียว่านะ
แต่ไปชวนตอนที่สร้างมัสยิดแห่งนี้พอเสร็จนั้น อยู่ประมาณหลายปีแล้วประมาณ 3-4 ปีได้
ครับ
ไปนาฬิกานี่มันเอียงไปทางหาถนน
อ๋อ
พอไปเอียงหาถนนเสร็จคือ นาฬิกาอันนี้เรามาตรวจเลยว่ามันไม่ได้ตกเข็มไม่ได้ตกอะไรเลย
ครับ
คือมันใช้สายสลิงหรอก
อ่า
พอมันเอียงไปหาถนนเสร็จ เราสั่งเราประชุมให้มันเรือ
อืม
รู้สึกว่าทางการก็ไม่ให้เรือในช่วงนั้นก็ไม่ให้เรือเสร็จเราบอกว่าปนี้ได้
ครับ
เมื่อคุณไม่ให้เรือนั้นคุณมาทำสัญญากับเรา
อ่า
มารับผิดชอบซึ่งว่านาฬิกาเนี่ยพวกมันล้มไปตีรถไปตีคนตายนั้น พวกคุณต้องรับผิดชอบไม่ใช่เรา
อ่า อ่า
แต่นั้นทางนู้นก็ไม่ยอม
ครับ
ก็ไม่ยอมรับผิดชอบ
ครับ
ทีนั้นไม่รับผิดชอบแสดงว่าเราล้วนๆเลย
ครับ
ทีนั้นทางนี้ก็เราสร้างเรือเลย
ครับ
นาฬิกานี้
ก็เลยเป็นเทมาของว่าการสั่งหรือหอนาฬิกาโบราณหุ่นเรกันเนาะ
ครับ
ครับ
ที่มันไปคือทางนี้
ครับ
เมื่อไม่มีใครรับผิดชอบพอทุกคนเกิดมีปัญหาขึ้นมาแล้วถ้าไม่รับผิดชอบไม่สายใช่ไหมแต่ก็ไม่ให้เรือแต่ก็ไม่รับผิดชอบ
ครับ อ่า ครับ
ทีนี้เราทำไม่รับผิดชอบก็ได้ คุณทำมาเพื่อก็ได้ให้มันตรงลบ
ครับ
มันก็ทำไม่ได้อยู่ดี
ครับ
<laughs> มันเอียงไปเพื่อเลยสร้างเรือเลยเราประชุมสร้างให้
ครับตอนนั้นนาฬิกานั้นสร้างในสมัยไหนครับ
ผมก็จำไม่ได้จำได้มันมีอยู่เลย
มีอยู่แล้วเนาะ
มีตั้งแต่สมัยหลังเก่า
มัสยิดหลังเก่า
สมัยแต่ก่อนนี่มันเต
มัสยิดอากิบีหลังเล็กแล้วเนาะ
อาลังเกบีรำเรด้วยนาฬิกามีอยู่เลยพอหลังจากนั้นสมัย
อืม
ใน ประสิทธิ์เบสกุลนั้นจะมาสร้างนาฬิกาเทเดิมนี่แหละ
อืม
พอใช้พื้นเทมาก็มาขออนุญาตมาขอสร้างเทเก่า เพราะว่าปณิราสร้างได้ แต่ว่าข้างหน้านั้นจะต้องเป็นป้ายมัสยิด
ครับ
ไม่ต้องการให้กินพื้นที่ก็มัสยิดมากเกินไป
ครับ
พอกินตั้ง8 เมตรพอดีเราว่าสนามเราหมดบริษ
ครับ
ใช่ไหม เลยไม่อนุญาต
ครับ
แต่ก็ย้ายไปอยู่แต่ที่ปัจจุบันนี่แต่ตั้งมาปัจจุบัน
ถึงกับตอนนี้ปัจจุบันนี้นาฬิกาอันเก่านั้นก็อยู่ที่นี่เนาะ
อยู่ในนี้เลย
อยู่ที่มัสยิด
ตั้งนาฬิกาตั้งระฆังอะไรอยู่นี่เลย
อยู่นี่ทั้งพี่
อยู่นี่ทั้งหมดเลย
ครับถึงทำให้ว่าเคยที่จะมาเที่ยวมาชมนี่
ได้เลย
ก็ ทางมัสยิดก็จะ
พร้
ตอมต้อนรับเนาะ
อมให้เลยครับ
เพื่อให้พี่น้องก็ได้เห็นว่าได้เรกนาฬิกาอันเรกกัน
ใช่
อยู่บนผือได้ปานนั้นเลยเนาะสำหรับงาน ย้อนวันวานเมืองเก่าสตูลเนาะถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากจะเข้ามาเที่ยวชม หอนาฬิกาเดิมเนาะอยากจะเข้ามาเลย
ครับ
ก็เข้ามาได้ที่ห้องใต้ดินเนาะใช่ไหมเนาะ
ครับครับ
เราก็จะมีมุมไว้ให้
ได้ มี
ไว้ต้อนรับพี่น้องแล้วว่ามันเนาะ
ได้
ผู้หญิงเนี่ยต้องแต่งตัวมิดชิดแต่คิดไม่ว่าคือ
แต่ ปิดโอรัสอะไรเลย
ต้องปิดเอารัดนะครับก็คือหมายถึงว่าการข้อห้ามนะครับของทางอิสลามเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเข้ามานะก็รบกวน
ปิดโอรัส
ให้ ปุดแต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
ถึงทางนี้เดี๋ยวทางนี้จะเซตให้อีกทีหนึ่งว่า จะมีคนบรรยายเคยพาเข้าชมอะไรบรรผือ
มี
นะครับก็จะเดี๋ยวบรรผือก็ประสานไว้เชิญมาอีกทีเนาะ
ครับได้